กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับผม Delta Force Mobile นะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงมาถึงสุ่มเลยนะครับ ตามชื่อคลิปนะครับ ซื้อทุกอย่างที่ขวางหน้านะครับ จากมี หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน คูปอง จะเหลือกี่คูปองคลิปนี้มาดูกันนะครับ อันดับแรกเรามาสุ่ม skin ตัวแฮกคอใหม่นะครับ ไม่ได้เล่นนะ ผมไม่ได้เล่นมาเดือนกว่าแล้วนะ ยังไม่ได้อัพทรัพยากรอะไรเพิ่มเลยนะ จนคลิปที่แล้วปล่อยไป ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เล่นนะครับ เข้ามาสุ่มเล่นๆเฉยๆ คูปองมันเยอะไม่รู้จะทำอะไร อันนี้จะโดนกี่คูปองวะเนี่ย มันต้องเหมาปะวะเนี่ย กูว่าเผลอๆกูโดนเหมาตู้อีกนี่ โอ้ย อย่างนี้คือตัวละครยังไม่มานะครับ ถ้าตัวละครมามันจะแบบดูอลังการกว่านี้นะ ดูทรงแล้วกูน่าจะได้เหมาว่ะ มาเลยได้ปะ เนี่ยแบบตัวละครโดดมาเด้งมาเลยดึง โอ้โห ยังไม่มาอีก เหี้ย โคตรมาเย็ดมดเลยแม่ง โดนไปสองพันคูปองแล้ว จะจบที่กี่คูปองวะตัวละครเนี่ย เหี้ยเล่นก็ไม่ได้เล่น โอ้ มาพาหัวร้อนอีก หัวร้อนตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มไปยาวๆ กูว่าเหมาดูทรงแล้วเนี่ย เกิดแต่กับกูเหี้ย อะไรอะไรก็กูสัตว์ นี่ไง อะไรเนี่ย ได้จี้ติดปืนนะ กูยังไม่ได้โหลดทรัพยากรเนี่ย กูไม่ตอแหล กูยังไม่ได้โหลดอะไรเลย เพราะกูไม่ได้เล่น แล้วกูจะเห็นรูปยังไงนี่ ปล่อยแม่งเฮ้ยไอ้เหี้ย มาสุ่มให้คนดูดูเฉยๆว่ามันได้ยากหรือเปล่า คนอื่นอาจจะง่ายก็ได้นะ แต่สำหรับกูนี่แม่งยากทุกอย่างเนี่ย skin ปืนกูก็ไม่เห็นเนี่ย กูไม่ได้โหลดทรัพยากรนะกดใช้แม่งก่อนแล้วกัน ระดับสีทองอาจจะสวยก็ได้ ปล่อยแม่ง โดนไปแปดพันปองแล้วนะ กดนี่อีกก็เป็นหมื่นแล้วนะเนี่ย หมื่นกว่าแล้วนะเนี่ย มาแล้วดิอย่างเงี้ย มาแล้วดิ เรียบร้อย โดนไปประมาณหนึ่งหมื่นกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งหรือเปล่า มาแล้วฮะ เฟี้ยวเด้อ เฟี้ยวอยู่เด้อ ตัวละครเนี่ยเฟี้ยวอยู่เด้อ แต่ไม่ค่อยได้เล่นหรอก ส่วนมากตอนผมเล่นผมก็เล่นแต่สายลุยอะ ไวรอน สวยอยู่ ก็อืมใช้ได้อยู่ ต่อไปจะเป็นการสุ่ม skin ปืนนะครับโอ้ยอันนี้ไม่ได้ อันนี้มันต้องเติมนี่ มันต้องซื้อ big ซื้ออะไรอีกไม่เอาไม่อยากเติมคูปองมีอยู่ มีอะไรให้ซื้อบ้างเนี่ย ปืนอะไรบ้างเนี่ย ไม่ได้เล่นโอ้ไม่เห็นความสวยด้วยทรัพยากรไม่มี ไม่ได้โหลดเอาจัดแม่งเลยแล้วกัน ปล่อยแม่งเถอะซื้อให้ดูเฉยๆตามชื่อคลิปอ่ะไม่เห็นด้วยว่าสวยหรือเปล่าปล่อยแม่งดิทำไมอ่ะ ทำไมหนอซื้อแบบไม่ดูอ่ะอืมไม่ได้ใช้อยู่แล้วอ่ะ เพราะไม่ได้เล่น คูปองมันเหลือทำอะไรไม่ได้ก็ซื้อแม่งทุกอย่างอันนี้คืออะไร อันนี้ ต้องซื้อเป็นรอบๆแล้วก็จัดแม่งให้หมดมาดิ มาดิยาวไป อันนี้มันล็อกรอบป่ะเนี่ยเคยมีคนได้ก่อนบ้างปะวะ เหมือนมันไปเรื่อยๆต้องเต็มต้องเต็มตลอดถึงจะได้หนึ่งกระบอก น่ะเนี่ยและรอบเนี้ยจะได้นี่ไง น่าจะเป็นรอบๆหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันอันนี้ ไม่เซียนเลย จากหนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันคูปองเหลือหนึ่งแสนเจ็ดแล้วตอนนี้ โดนไปหมื่นกว่าแล้ว โอเคครบ ต่อไปอีกกระบอกนะครับอันนี้จะเป็นโทนสีแดงนะครับเมื่อกี้โทนสีฟ้าขาวอันนี้แดงขาว ไม่ได้เล่นหรอกปืนพวกเนี้ย อะไรเนี่ย จี สิบเจ็ด จี สาม เอส สิบสอง อะไรเนี่ยลูกซองอะไรเนี่ยไม่ค่อยได้เล่น ไม่เคยเล่นเลยเลยซ้ำ ซื้อไว้ก่อน ดีกว่าคูปองดองอยู่ซื้ออะไรไม่ได้ซื้อแม่งทุกอย่าง โหถ้าผมขายปืนในคลังอีกก็สามสี่แสนคูปองอะแต่ผมไม่ขายละเพราะคูปองมันล้นเกินละเก็บ skin ไว้ดีกว่าพวก epic พวก uncom พวก epic S epic A อะไรบานตาไทยหมด ไปได้ละ อีกแพ็คหนึ่งอืม เดี๋ยวกอเลยแล้วกัน น่าจะครบแล้วนะครับ ไม่มีอะไรให้ซื้อแล้วนะ ครบทุกอย่างแล้วนะครับ หรือว่ามีก็ไม่รู้นะ ผมไม่ได้เล่นมานานแล้ว อันนี้ซื้อได้ปะ หกสิบเก้าบาท อันนี้ต้องเติมหรือเปล่าวะ ต้องเติมไม่เอาไม่เอา เราไม่เติมเพิ่ม เราพักก่อน เอาไว้ก่อน ฝากกดติดตามด้วยนะครับ อยากให้ทำอะไรแนวไหนคอมเมนต์ได้นะครับ แต่มันก็ไม่มีอะไรให้ทำแล้วอะ อืม ไปแล้วเนี่ยกูไม่ได้เล่นจริง บ๊ายบาย